จังหวะนี้เจ้าตัวเกลวินไล่โจมตีโบรอสไปหนึ่งทีลูกน้องของเจ้าตัวโบรอสเนี่ยเลือดเหลือน้อยมากๆแล้วนะคุณผู้ชมและก็ตามต่อด้วย ulti ครับผม stun โบรอสไปอีกหนึ่งรอบนะยุงแดงไล่โจมตีและจังหวะนี้รู้สึกว่าลูกน้องโบรอสเลือดน้อยมากๆครับเข้าไประเบิดพลังฮะอยู่ที่เก้าล้านสามนะถือว่าระเบิดแรงมากๆเลยนะคุณผู้ชมยังไงก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมศึกดวลเดือดทีมปีศาจกันแบบเต็มๆเนี่ยก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile และเดี๋ยวเรามาต่อกับความมันในคลิปที่แล้วเลยนะฮะที่ผมได้พากศึกดวลเดือดของฝั่งฮีโร่ไปซึ่งก็จะมีเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยแนะนำมานะครับว่าเวลาเราปิดฉากการต่อสู้หรือปิดรายชื่อผู้ชนะเนี่ยแนะนำให้ปิดไอ้ตรงมุมบนซ้ายมือของกรอบรูปด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเองก็คาดว่าน่าจะปิดเนียนอยู่พอสมควรแล้วนะถ้าใครจับได้เนี่ยก็โอ้โหถือว่าเก่งสุดๆแล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาพากศึกดวลเดือดในทีมปีศาจกันบ้างดีกว่าเริ่มดูโปรไฟล์ของผู้ท้าชิงทางด้านซ้ายมือเลยนั่นก็คือทัตสึมากิร่างที่สองตัวนี้ซึ่งจะมีพลังรบณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยขอไม่บอกแล้วกันนะเก็บเอาไว้ให้เพื่อนๆลุ้นในการต่อสู้ดีกว่าว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะเพราะว่าถ้าเราดูพลังรบไปเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะคาดเดากันได้ดีแหละว่าตัวละครตัวนั้นตัวละครตัวนี้น่าจะชนะอยู่พอสมควรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวละครที่เขาใช้กันดีกว่าสำหรับทีมของทัตสึมากิร่างที่สองนะครับตัวละครเด่นๆที่เขาเลือกใช้เลยจะมีเจ้าตัวบาคุซันร่างปีศาจสองดาวม่วงเกลวินนินจาลมพายุสี่ดาวม่วงโซนิกร่างที่สอง ห้าดาวม่วงคอหลักเป็นเกโลเกโลเหมือนเดิมเลยสองดาวม่วงยุงแดง เอส เอส อาร์ ห้าดาวม่วงและตัวละครลับตีนตัวสุดท้ายนั่นก็คือนกไฟฟีนิกแมนสองดาวม่วงส่วนผู้ท้าชิงของเขาจะเป็นรูปโปรไฟล์ของแฮมเมอร์เฮดนะและตัวละครที่เขาเลือกใช้เลยจะมีตั้งแต่คอหลักเกโลเกโลสองดาวม่วงเมลสกาดสี่ดาวม่วงเกลวินห้าดาวม่วงโซนิกร่างที่สอง ห้าดาวม่วงราชาโจรสลัดโบรอสร่างรีมูฟฟอร์มสองดาวม่วงและตัวปิดท้ายบาคุซันร่างปีศาจสี่ดาวม่วงและก่อนจะเริ่มการต่อสู้ศึกชิงแชมป์อันแรกเนี่ยผมเองก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันทายหน่อยละกันว่าระหว่างรูปโปรไฟล์ทัตสึมากิกับเจ้าตัวแฮมเมอร์เฮดทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะเมื่อเพื่อนๆทายกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้กันเลยดีกว่านะซึ่ง speed ผมเองจะปรับเป็นแค่ขั้นสองพอเดี๋ยวพากไม่ทันนะเริ่มแรกก็จะเป็นโซนิกร่างที่สองครับทำการปาดไปก่อนเก้าล้านเก้านะยุงแดงไล่โจมตีไปอีกหนึ่งดอกสามล้านหนึ่งเกลวินเตะตัวที่มีพลังโจมตีเยอะที่สุดก็โดนกันไปเป็นล้านๆนะครับผมและบาคุซันทางด้านซ้ายมือทำการสับลงไปอีกครับดอกนี้สองล้านเจ็ดทำการลดพลังโจมตีนะฝั่งตรงข้ามไปทั้งหมดสองตัวละครโดนหน้าโดนหลังเลยนะ ซึ่งเจ้าตัวโซนิกร่างที่สองเนี่ยก็โดนลด damage ไปด้วยนะครับและจังหวะนี้เกลวินทำการตัดตัวละครที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะโดยการทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยติด stun ทั้งหมดสามตัวละครซึ่งโบรอสนี่จะไม่ได้ทำการขยับเลยนะคุณผู้ชมแต่ลูกน้องเขาเนี่ยเข้ามาระเบิดนะครับทำ damage ได้เก้าล้านสามถือว่าแรงอยู่พอสมควรนะโซนิกร่างที่สองปาดไปเจ็ดแสนเท่านั้นเองโอ้โหถือว่า damage เบาบางซะเหลือเกินบาคุซันสับไปหนึ่งล้านเจ็ดครับ damage ก็โดนลดไปนิดหน่อยฮะและนกไฟฟีนิกแมนจังหวะนี้เกิดมาใหม่ครับผมโอ้โห damage ทะลวงแนวหลังไปเจ็ดล้านหนึ่งถือว่าแรงอยู่พอสมควรฮะเกลวินไล่โจมตี damage ไม่ค่อยเข้าครับผมสำหรับโล่ดูดซับ damage เนี่ยมันจะมาจากตัวของโซนิกร่างที่สองนะเพราะตัวโซนิกร่างที่สองเนี่ยมันจะเพิ่ม speed ให้กับแถวเดียวกันแล้วก็ยังจะมอบโล่ดูดซับ damage ให้กับเพื่อนในแถวเดียวกับมันอีกด้วยนะจังหวะนี้บาคุซันสับไปห้าล้านหกครับผมโอ้โหถือว่าแรงอยู่พอสมควรนะครับคุณผู้ชมเกลวินไล่โจมตีกลับไปสามล้านหนึ่งและมาอีกแล้วฮะเกลวินดอกนี้ครับผมอุปกรณ์สามดาวด้วยนะติด stun สามตัวเหมือนเดิมนะฮะและถ้าเพื่อนๆมีชุดเดรสเนี่ยมันสามารถทำให้ศัตรูติด stun ได้สูงสุดสี่ตัวละครเลยนะคุณผู้ชมเจ้าตัวนกไฟฟีนิกแมนก็รับ damage ของโซนิกร่างสองกันไปแบบชิวๆนะฮะเพราะว่าอยู่แนวหลังจังหวะนี้บาคุซันก็สับไปอีกหนึ่งดอกครับผมสองล้านห้า damage ลดไปเป็น stat ขั้นที่สองแล้วนะสำหรับรูปดาบสีแดงอันนี้ซึ่ง damage ของเจ้าตัวโซนิกร่างที่สองของทางด้านซ้ายมือเนี่ย damage จะลดลงไปเยอะอยู่พอสมควรนะจังหวะนี้ก็ปาดมาสี่ล้านเจ็ดเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า damage มันโดนลดไปอ่ะบาคุซันสับกันต่อครับผมห้าล้านห้าโบลอสทางด้านขวามือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณผู้ชมเริ่มสอง turn แรกเนี่ยก็โดน stun ไปก่อนนะสองรอบโอ้โหแล้วพอมา turn ที่สามกะว่าจะได้ฉายแสงก็ไม่ได้ฉายอีกนะครับโดนบาคุซันสับหัวแตกไปเลยนะและจังหวะนี้ขอเอาคืนบ้างครับบาคุซันสับไปอีกหนึ่งดอกแล้วไล่เตะไปอีกหนึ่งทีฮะนกไฟฟีนิกแมนโจมตีธรรมดามาหกแสนกว่าไล่เตะไปหนึ่งดอกแล้วก็เรียบร้อยครับจังหวะนี้เมลสกัดเก็บนกไฟฟีนิกแมนยังไม่ได้ครับเกลวินมา ulti ให้ไปอีกหนึ่งดอกครับโอ้โหโดนไปเต็มเต็มฮะจังหวะนี้สำหรับผู้ชนะเนี่ยจะเป็นทางด้านของแฮมเมอร์เฮดนะที่มีพลังลบอยู่ที่ยี่สิบแปดล้านนะครับส่วนเจ้าตัวทัศมากิเนี่ยมีอยู่แค่ยี่สิบสี่ล้านเท่านั้นเองและเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดผู้ท้าชิงของทางด้านขวามือกันบ้างนะครับเริ่มกันที่คนแรกเลยจะเป็นรูปโปรไฟล์ของเจ้าตัวซุยริวนะตัวละครที่เขาเลือกใช้เลยจะมีตั้งแต่ยุงแดง เอส เอส อาร์ ห้าดาวม่วงโซนิกร่างที่สอง ห้าดาวม่วงเกลวินห้าดาวม่วงบาคุซันร่างปีศาจสี่ดาวม่วงโบรอสร่างรีมูฟฟอร์มสี่ดาวม่วงและคอหลักเกโลเกโลสามดาวม่วงส่วนผู้ท้าชิงของเขารูปโปรไฟล์น้องกาโลตัวละครที่เขาจัดเนี่ยจะมีตั้งแต่เจ้าตัวยุงแดง เอส เอส อาร์ ห้าดาวม่วงหกดาวเหลืองเกลวินห้าดาวม่วงโซนิกร่างที่สอง ห้าดาวม่วงโกเคสึห้าดาวม่วงหกดาวเหลืองวัคซีนแมนร่างที่สอง สองดาวม่วงและคอหลักในทีมของเขาเนี่ยจะจัดไปเลยเป็นด็อกเตอร์จีนัทเจ็ดดาวเหลืองสองดาวม่วงสำหรับรอบนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะอย่าลืมทายกันนะครับระหว่างรูปโปรไฟล์ซุยริวและรูปโปรไฟล์กาโร่ตัวนี้เริ่มต่อสู้กันใน turn แรกกันเลยดีกว่าสำหรับโบลอสเนี่ยจะมีกิกกี้อยู่ทั้งหมดสองตัวซึ่งจะทำให้ทีมของเขาเนี่ยถึกมากๆเลยนะเพราะว่าเจ้าตัวกิกกี้เนี่ยมันจะรับ damage นะครับหรือแชร์ damage ให้กับตัวละครของกิกกี้เนี่ยทั้งหมด แปด สิบเปอร์เซ็นต์ นะยิ่งมีสองตัวละครเนี่ยยิ่งทำให้ทีมของเขาเนี่ยถึกอย่างมากนะครับโดยเฉพาะจังหวะนี้ฮะเกียโลเกโลโดนยุงแดงตบไปสามล้านสองนะก็ยังไม่เจ็บมากครับแต่เลือดก็เกือบหมดฮะยุงแดงปาดกลับไปโกเคสึหายไปก่อนเลยนะคุณผู้ชมนี่ขนาดโกเคสึหกดาวเหลืองห้าดาวม่วงนะโอ้โหเบาบางมากๆฮะจังหวะนี้เกลวินสับไปสิบเอ็ดล้านครับผมหายไปเลยฮะสองตัวละครและตอนนี้เหลือแค่ยุงแดง เอส เอส อาร์ แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับปาดมาสิบเอ็ดล้านก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะณจุดๆนี้โอ้โหสำหรับรอบนี้ทีมซุยริวปิดฉากได้อย่างรวดเร็วมากๆฮะด้วยพลังรบของทีมเขาเนี่ยจะจัดอยู่ที่สามสิบเก้าล้านนะคุณผู้ชมส่วนกาโร่เนี่ยจะมีอยู่แค่ยี่สิบแปดล้านเท่านั้นเองข้อดีของฝั่งซุยริวเนี่ยเขาจะมีเจ้าตัวโบร้อนหรือว่าลูกน้องกีกี้เนี่ยคอยรับ damage อยู่ตลอดเวลานะและตัวละครแต่ละตัวของเขาเนี่ยโอ้โห damage จัดจ้านมากๆครับคุณผู้ชมเกลวินดอกนี้คือแบบโอ้โหสิบเอ็ดล้านแรงมากๆฮะคุณผู้ชมไล่เตะสองล้านหกนี่แบบสุดๆนะต้องยอมจริงๆครับจังหวะนี้สำหรับรูปโปรไฟล์ของซุยริวเขามาแรงจริงๆและก็ถึงเวลาสุดท้ายแล้วนะฮะนั่นก็คือการชิงแชมป์นะครับผมสำหรับโบลอสเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งคู่เลยนะแต่ทางด้านซ้ายมือจะมีกิกกี้ตัวเดียวส่วนทางด้านขวามือมีอยู่สองตัวละครเริ่มแรกโซนิกร่างที่สองครับผมปาดกันไปก่อนฮะโบลอสเกือบตายนะโดนยุงแดงไล่โจมตีไปหนึ่งดอกโอ้โหหายไปก่อนเลยฮะคุณผู้ชม แสดงว่าปั้นเลือดมาน้อยฮะแล้วจังหวะนี้กีกี้เข้ามาระเบิดครับ damage กระติดนิดเดียวฮะยุงแดงปาดกลับไปสิบเอ็ดล้านหายไปสองตัวนะเกลวินไล่โจมตีอีกสามล้านเจ็ดโดนเตะกลับไปอีกสองล้านสี่จังหวะนี้ ulti กลับมาครับผม stun ไปสามตัวละครฮะแบบเน้นๆยุงแดงไล่โจมตีไปหนึ่งดอกครับสองล้านสี่เกลวินเตะกลับไปหนึ่งล้านเก้าครับไล่โจมตีไปหนึ่งดอกครับผมสามล้านสี่และเกียโลเกโลมาทำการตัดเลือดฝั่งศัตรูครับผมซึ่งมีอยู่แค่สองตัวละครเท่านั้นฮะยุงแดงไล่โจมตีบิงดอกสามล้านหนึ่งโอ้โหเลือดเด้งกันมาแบบพรุบพรับเลยนะยุงแดงไล่โจมตีไปหนึ่งดอกครับผมสามล้านโดนระเบิดพลังสีม่วงไปอีกแล้วก็โดนต่อยอีกสองทีหายไปเลยครับสำหรับเมลสกาดฝั่งตรงข้ามคู่ชิงแชมป์รอบนี้นี่ถือว่าพลังห่างกันอยู่พอสมควรเลยนะและตั้งแต่ที่ผมพากมาทั้งหมดเนี่ยโบรอสยังไม่ได้ใช้ ulti เลยนะคุณผู้ชมแค่ต่อยธรรมดาก็ชนะแล้วอะโอ้โห แล้วถ้า ulti เนี่ย damage มันจะแรงขนาดไหนกันครับเนี่ยยังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่คิดจะเล่นทีมปีศาจก็ไม่ควรพลาดอย่างแรงเลยสำหรับเจ้าตัวละครโบรอสร่างรีมูฟฟอร์มตัวนี้เพราะอย่างที่ผมเคยทำคลิป Review ตัว ulti ของเขาเนี่ยสามารถทำ damage ได้สูงสุดจนถึง หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าอัพเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวแล้วเนี่ยจัดไปเลย หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับ damage ของ critical เนี่ยแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะมีลูกน้องกีกี้ทั้งหมดสองตัวเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเติมหนักอยู่พอสมควรเพราะว่าเจ้าตัว skill ที่สี่ตัวนี้เนี่ยสามารถอัพเลเวลสูงสุดได้จนถึงสองเลเวลซึ่งเพื่อนๆต้องใช้หินชิ้นส่วนตัวนี้นะครับที่เป็นของฝั่งปีศาจนะทั้งหมดแปดชิ้นสำหรับสี่ชิ้นแรกเนี่ยเพื่อปลดล็อกร่างที่หนึ่งให้กลายเป็นร่างที่สองนะครับแล้วก็ต้องใช้ลูกแก้วของโบลอสร่างรีมูฟฟอร์มเนี่ยหนึ่งลูกและเพื่อนๆต้องใช้เศษชิ้นส่วนหินเหลืองตัวนี้นะครับของฝั่งปีศาจเนี่ยจำนวนอีกสี่ชิ้นและก็ลูกแก้วของเจ้าตัวโบลอสร่างรีมูฟฟอร์มอีกสองลูกเพื่อปลดล็อก skill ที่สี่เนี่ยให้กลายเป็นเลเวลที่สองหากปลดล็อกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยโบ รอตัวนี้ก็จะ โอ พี สุดๆเลยนะคุณผู้ชม ส่วนอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่ควรพลาดอย่างแรงเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวเกโรเกโรตัวนี้เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะมี core skill หลักให้กับทีมปีศาจอยู่นั่นเองและก็ช่างเหมาะซะเหลือเกินนะซึ่งตอนนี้ภายในตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยได้นำเจ้าตัวเกโรเกโรกลับมา return ให้เราได้เปิดกันอีกหนึ่งรอบใครที่มีตั๋วดำไม่พอแล้วคิดจะเติมซื้อตั๋วดำเนี่ยผมขอแนะนำโปรโมชั่นดีๆจากทางแอป ShopeePay สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนี้ในมือถือถือว่าพลาดมากๆเพราะฉะนั้นเข้าไปโหลดกันซะใน Play Store หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอของผมหลังจากนั้นให้เราใช้เบอร์มือถือของเรากรอกลงไปนะครับเพื่อรับ โอ ที พี มายืนยันตัวตนแต่ถ้าใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปกดยืนยันตัวตนได้ที่ข้อมูลผู้ใช้ได้เลยนะฮะหลังจากนั้นการยืนยันตัวตนเนี่ยมันจะให้เราทำการสแกนหน้าตาของเรานะครับต่อมาก็ให้เราทำการถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับเพื่อยืนยันตัวตนเมื่อเรายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถใช้แอป ShopeePay แบบเต็มระบบได้เลยนะฮะส่วนโปรโมชั่นในวันนี้ผมขอแนะนำเลยนะครับเมื่อเราเติมแบงค์ภายในเกมขั้นต่ำสามสิบห้าบาทขึ้นไปเนี่ยเราจะได้รับเงินคืนมาอีกสิบบาทการเก็บคูปองหรือรับคูปองก็ง่ายมากๆเลยเพียงแค่เราไปที่คูปองเติม Google หลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับแล้วเราจะเห็นรูปวันพันแมนกดอ่านเงื่อนไขดูเมื่อเราอ่านเงื่อนไขเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็สามารถกดรับคูปองหรือเก็บคูปองไปได้เลยหลังจากนั้นเราเองก็มาทำการเติมเงินใส่แอป ShopeePay กันวิธีการเติมก็ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันสามารถเชื่อมโยงกับบัญชีธนาคารได้นะมีตั้งแต่ เอส ซี บี กรุงไทยกรุงเทพรวมไปถึง iBanking นะครับผมแอปผ่านมือถือก็มีและช่องทางออฟไลน์ก็จะมี Big C Tesco Lotus Zenpay และอื่นๆเมื่อเราเติมเงินเข้าแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยคูปองที่เรากดรับมาเนี่ยต้องรีบใช้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบมาเปลี่ยนการชำระเงินใน Play Store เลยนะครับก็ไปที่มุมบนซ้ายมือและให้เราทำการเพิ่ม ShopeePay เข้าไปหลังจากนั้นกดดำเนินการต่อฮะกดฉันยอมรับกดตกลงเพียงแค่นี้เวลาเราจะเติมเงินเกม One Punch Man นะครับเราสามารถใช้แอป ShopeePay จ่ายเงินได้แบบรวดเร็วทันใจเลยและที่สำคัญนะฮะแอป ShopeePay มีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ด้วยนะครับผมกดเติมได้เลยครับผมเจ็ดแบงค์สามสิบห้าบาทและก็เรียบร้อยครับผมเราจะได้มาทั้งหมดสิบสี่แบงค์นะเพราะว่าผมมีคูณสองภายในเกมและเงินที่เราได้รับคืนจะจัดอยู่ในฝั่งของโบนัสนะฮะสิบบาทหรือถ้าเราจะเช็คง่ายๆเลยก็ไปที่คำว่าฉันประวัติการทำงานนี่ได้รับเงินคืนจากโปรโมชั่นสิบบาทเห็นไหมคุณผู้ชมบอกเลยว่าเจ็บมากๆนะครับสำหรับแอป ShopeePay ตัวนี้ยังไงก็อย่าลืมโปรโมชั่นดีๆจากทาง ShopeePay ไปด้วยนะส่วนสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้และอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถพูดคุยได้ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะจ๊ะและก่อนจะจากกันไปอย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน